สวัสดีครับพี่น้องสื่อมวลชน <coughs> สวัสดีพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดตรังทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมรับฟังการถ่ายทอดสดการแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดตรังนะครับ ผมนายแพทย์ตุลการมักคุ้นนายแพทย์ชำนาญการพิเศษโรงพยาบาลตรัง ในฐานะโฆษกสบคจังหวัดตรังนะครับ วันนี้เป็นการแถลงข่าวของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จังหวัดตรัง ประจำวันจันทร์ที่ 5 กรกฎาคม 2564 นะครับ วันนี้จังหวัดตรังมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 รายใหม่จำนวน 1 ราย นับเป็นผู้ป่วยสะสมตามการระบาดระลอกใหม่นับตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 จำนวน 1,694 ราย รายนี้เป็นเพศชายนะครับ เป็นชาวไทย โดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับ เป็นผู้ป่วยหมายเลข 1694 เป็นชายไทยอายุ 25 ปี อาชีพเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เป็นแหล่งที่เป็น แหล่งติดเชื้อคือจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ภูมิลำเนาตำบลห้วยยอด อำเภอห้วยยอดนะครับ โดยมีประวัติดังต่อไปนี้นะครับ ผู้ป่วยรายนี้เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยยืนยัน ซึ่งเป็นพนักงานของโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์แอทเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ โดยมีการประชุมทุกเช้าก่อนที่จะเริ่มงานประมาณ 15-20 นาทีนะครับ ผู้ป่วยรายนี้ได้เดินทางกลับจังหวัดตรังเมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2564 โดยสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD 3245 เลขที่นั่ง 18D นะครับ หลังจากนั้นมีครอบครัวเดินทางมารับ 4 ท่านโดยรถยนต์ส่วนตัว แวะรับประทานอาหารที่ร้านข้าวต้ม แล้วเดินทางกลับตำบลห้วยยอด มีการพูดคุยสังสรรค์กับครอบครัวและญาติที่มาเยี่ยมโดยไม่ได้สวมหน้ากาก วันที่ 20 และ 29 มิถุนายนอยู่บ้านที่ตำบลห้วยยอดทั้งวันนะครับ มีการพูดคุยสังสรรค์กับบุคคลในครอบครัวและญาติโดยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย วันที่ 1 กรกฎาคมเวลา 11 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาได้เดินทางไปที่ห้างโรบินสันตรังกับบิดาและน้องสาว โดยรถยนต์ส่วนตัว รับประทานอาหารที่ฟู้ดคอร์ทและซื้อโทรศัพท์ที่ช็อปทรูประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วเดินทางกลับบ้านที่อำเภอห้วยยอดนะครับ จากนั้นจึงเริ่มมีอาการไข้และมีน้ำมูก วันที่ 2 กรกฎาคม อยู่บ้านที่ตำบลห้วยยอดทั้งวัน และทราบผลว่าเพื่อนร่วมงานตรวจพบเชื้อโควิด -19 วันที่ 3 กรกฎาคมจึงไปเข้ารับการตรวจเชื้อโควิด -19 ที่โรงพยาบาลห้วยยอด โดยรถยนต์ส่วนตัว และกลับไปกักตัวที่บ้านที่ตำบลห้วยยอดนะครับ เมื่อวานนี้เวลา 14 นาฬิกาโรงพยาบาลห้วยยอดรายงานผลการตรวจพบเชื้อโควิด -19 นะครับจึงมีรถโรงพยาบาลห้วยยอดมารับเวลา 14:30 น.นะครับและได้ตรวจสวอปผู้สัมผัสเสี่ยงสูงซึ่งเป็นผู้สัมผัสร่วมบ้านนะครับ4คนนะครับแล้วก็มีผู้สัมผัสที่เป็นญาติอีก5คนนะครับทั้ง9คนได้รับการสวอปซึ่งจะรายงานผลในวันพรุ่งนี้นะครับโดยผู้สัมผัสเสี่ยงสูงได้รับการกักตัวอยู่ที่บ้านจำนวน4คนนะครับเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่สอบสวนโรคได้พิจารณาแล้วว่าอยู่ร่วมกัน4คนและสวอปทั้ง4คนสามารถกักตัวร่วมกันได้นะครับและ อยู่ที่ LQ จำนวน5คนนะครับเนื่องจากรายนี้เดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับเจ้าหน้าที่ทางห้องปฏิบัติการจึงได้ส่งตรวจสายพันธุ์ว่าเป็นสายพันธุ์เดลต้าหรือไม่นะครับรายละเอียดจากศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์รายงานแล้วผมจะนำเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบโดยต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นจึงทำให้อัตราการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เฉลี่ยในรอบสัปดาห์ของจังหวัดตรังลดลงเหลือ 7.2 รายต่อวันนะครับจากเมื่อวานนี้อยู่ที่ 8.4 รายต่อวันอัตรานี้ลดลงโดยลำดับนะครับผมเรียนพี่น้องประชาชนว่าแม้วันนี้จังหวัดตรังจะพบผู้ป่วยรายใหม่เพียง1รายแต่เป็นผู้เดินทางจากกรุงเทพมหานครนะครับและมีการ สัมผัสเสี่ยงสูงในครอบครัวโดยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยนะครับจึงเป็นจุดเน้นของพี่น้องประชาชน2ข้อนะครับข้อแรกคือการเดินทางจากพื้นที่เสี่ยงขอให้พี่น้องประชาชนได้ระมัดระวังในการรักษามาตรการส่วนบุคคลนะครับโดยผู้ที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงแม้เข้าเกณฑ์ว่าไม่ต้องกักตัวเช่นท่านได้รับวัคซีนแล้ว1เข็มหรือท่านสวอปมาผลเป็นลบก็ตามนะครับยังคงต้องสวมหน้ากากอนามัยนะครับและคำแนะนำนี้ขอแนะนำพี่น้องประชาชนแม้กระทั่งอยู่ในบ้านนะครับถ้าท่านเดินทางจากพื้นที่เสี่ยงสูงท่านควรจะสวมหน้ากากอนามัยแม้อยู่ในบ้านแยกกันรับประทานอาหารนะครับแยกห้องนอนแยกห้องน้ำถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าไม่ได้ขอให้ท่านเข้าห้องน้ำเป็นขั้นสุดท้ายและทำความสะอาดโดยน้ำยาฟอกขาวผสมกับน้ำในอัตราส่วน1:10ทำความสะอาดจะลดการแพร่กระจายของเชื้อได้นะครับ วันนี้มีผู้ป่วยที่รักษาหายนะครับแพทย์อนุญาตให้กลับบ้านเพิ่มอีก12รายนับเป็นการรักษาหายสะสม 1,578 รายนะครับคิดเป็นการรักษาหาย 93.15% ยังคงมีผู้ป่วยที่รักษาอยู่ในโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามของจังหวัดตรัง 115 รายเป็นผู้ที่ไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยจำนวน 105 รายเป็นผู้ที่มีอาการปานกลาง 7 รายเป็นผู้ที่มีอาการปานกลางค่อนข้างรุนแรงจำเป็นต้องใช้ออกซิเจนแรงดันสูงจำนวน 2 รายและเป็นผู้ที่มีอาการรุนแรงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ 1 รายนะครับวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมผู้เสียชีวิตสะสมตามการระบาดระลอกนี้ยังมีเพียง1รายซึ่งเป็นรายเดิมนะครับ จึงมีประกาศของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตรังนะครับให้ผู้ที่เดินทางด้วยสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบินที่ FD 3245 ต้นทางจากสนามบินดอนเมืองปลายทางที่สนามบินตรังนะครับในวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ไฟล์บินเวลา 15:30 น.ถึงจังหวัดตรังเวลา 17 นาฬิกานะครับ หมายเลขแถวที่นั่งแถวที่ 16 17 18 19 และ 20 นะครับ โดยท่านเหล่านี้หากไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา หรือมีอาการไข้ไอเจ็บคอนะครับ ขอให้ติดต่อโรงพยาบาลใกล้บ้าน เพื่อเข้ารับการตรวจคัดกรองหรือตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะครับ หรือถ้าท่านไม่แน่ใจนะครับ หากเดินทางด้วยสายการบินเที่ยวดังกล่าว ขอให้ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลข 075 290 901 หมายเลข 075 290 902 หรือหมายเลข 085 888 9497 นะครับ อันนี้ขอให้ท่านได้ติดต่อประสานงานเพื่อเข้ารับการตรวจคัดกรองนะครับ หากท่านได้รับพิจารณาเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ก็จะได้รับการตรวจเชื้อโควิด -19 และได้รับการกักตัวนะครับ เพราะว่าเชื้อที่เดินทางจากกรุงเทพมหานครก็มีโอกาสที่จะกลายเป็นเชื้อสายพันธุ์เดลต้านะครับ เพราะฉะนั้นเชื้อเหล่านี้ก็จะมีโอกาสแพร่เชื้อได้ง่าย รับเชื้อได้ง่ายนะครับ อันนี้ขอให้พี่น้องประชาชนได้ให้ความสนใจและระมัดระวังเรื่องดังกล่าวนะครับ ในวันนี้นะครับยังมีผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาล 115 รายนะครับ โดยอยู่ที่โรงพยาบาลสนามอาคารจอดรถโรงพยาบาลตรัง 21 ราย อยู่ที่โรงพยาบาลสนามแห่งที่ 4 อาคารราชพฤกษ์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรัง 45 รายนะครับ อยู่ที่หอผู้ป่วยแยกโรคโรงพยาบาลตรัง 4 รายนะครับ แล้วก็อยู่ที่ห้องแยกโรคโรงพยาบาลตรังอีก 6 ราย นอกจากนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลชุมชนอีก 28 ราย อยู่ที่โรงพยาบาลเอกชน 1 รายนะครับ รายละเอียดของอาการอย่างที่ผมได้นำเรียนไปนะครับ ผู้ป่วยที่มีอาการปานกลางค่อนข้างรุนแรงยังเป็น 2 รายเดิม และผู้ป่วยที่มีอาการรุนแรงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจยังคงเป็นรายเดิมและมีอาการทรงอยู่นะครับ นับถึงวันนี้เวลา 11 นาฬิกา จังหวัดตรังได้ตรวจหาเชื้อโควิด -19 ไปแล้วทั้งสิ้น 32,927 คน พบเชื้อ 1,694 คนนะครับ คิดเป็นอัตราการตรวจพบเชื้อ 5.14% อัตรานี้ลดลงโดยลำดับนะครับ อย่างที่ผมเรียนพี่น้องประชาชนเสมอมาว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อัตราการตรวจพบเชื้อต่ำกว่า 5% เป็นสิ่งแสดงว่าอัตราการตรวจพบเชื้ออยู่ในภาวะที่ควบคุมได้แล้วนะครับ ในวันนี้มีการสวอปหาเชื้อโควิด -19 จำนวน 137 ราย โดยสวอปผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 52 ราย เป็นการตรวจเฝ้าระวังก่อนการผ่าตัด 35 ราย เป็นการตรวจกลุ่มอื่นๆ เช่นผู้ที่เดินทางจากพื้นที่เสี่ยงสูง 26 รายนะครับ เป็นการตรวจผู้เข้าเกณฑ์สอบสวนโรคที่ห้องตรวจโรคผู้ป่วยนอก 12 ราย และเป็นการตรวจจากคลินิกไข้หวัดอีก 10 ราย ทั้ง 137 รายรอผลในวันพรุ่งนี้นะครับ นับถึงวันนี้จังหวัดตรังมีการค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงไปแล้ว 17,292 ราย พบเป็นผลบวก 620 รายนะครับ คิดเป็นอัตราการตรวจผลบวก 3.58% ในผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ อัตรานี้แปลว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำการสอบสวนโรคและควบคุมโรคนะครับ ได้ค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงมากพอที่จะยืนยันว่าการควบคุมโรคของจังหวัดตรังไม่แพร่ระบาดเข้าสู่ชุมชนนะครับ โดยในจำนวนที่ค้นหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ วันนี้มีผู้ที่ได้รับการกักตัวอยู่ใน LQ ที่เรียกว่า Local Quarantine ของจังหวัดตรังจำนวน 335 รายนะครับ โดยอยู่ที่โรงแรมบัดเจ็ตบายเรือรัชดา 40 ราย อยู่ที่โรงแรมธรรมรินทร์ 64 ราย อยู่ที่โรงแรมเอ็กโคอิน 69 ราย อยู่ที่โรงแรมธรรมรินทนา 26 ราย อยู่ที่โรงแรมณทับเที่ยง 48 ราย และอยู่ที่โรงแรมวัฒนาปาร์ค 88 รายนะครับ จากตัวเลขดังกล่าวนะครับ เรามียอดสะสมของผู้ที่เป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับ และกักตัวอยู่ในสถานกักกันของรัฐ 2,963 รายนะครับ ในจำนวนนี้ก็พบเป็นผลบวก 322 รายนะครับ หรือประมาณ 11% นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนจะเห็นตัวเลขอันนี้นะครับ ว่าจังหวัดตรังโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ใช้งบประมาณในการยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน กรณีการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ ไปในการกักกันพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงถึงประมาณร่วม 3,000 คนนะครับ และสามารถตรวจผู้ที่พบเชื้อได้ 322 คน อัตราประมาณ11% นี้เป็นอัตราที่เราใช้งบประมาณในการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ไม่ให้กระจายเข้าสู่ชุมชนนะครับมันตัวเลขเหล่านี้พี่น้องประชาชนจะได้ติดตามความคืบหน้านะครับ อันหนึ่งนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับมีผู้ที่ได้แชร์ข่าวเป็นจำนวนมากนะครับ ผมเรียนย้ำพี่น้องประชาชนนะครับว่าผู้ที่โพสต์ข่าวปลอม ข่าวบิดเบือนนะครับ จะสร้างความตระหนกตกใจให้แก่ผู้อื่นได้นะครับขณะ